สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ พี่น้องที่ชื่นชอบและมักในหนังกลางแปลงครับมื้อนี้ ทางช่อง พรชัยภาพยนตร์ครับ Facebook นะครับ ทางช่องเพจ Facebook เนาะ พรชัยภาพยนตร์ครับหน่วยจิ๋วแต่แจ๋วครับมื้อนี้ออกงานกันมื้อนี้อยู่ตึง พระธาตุนาดูนนะครับ มื้อนี้ลงของเรียบร้อยครับกำลัง ดึงผ้าดึงหยังเรียบร้อยนะครับต่อสายต่อหยังอยู่นะครับมื้อนี้ก็ลงกันที่ พระบรมธาตุนาดูนนะครับ เป็นงานแก้บนครับ มื้อนี้จัดฉายกัน สองเรื่องนะครับ ท่านนี้ก็กำลังเตรียมงานครับนี่ จะเป็นงาน นมัสการพระบรมธาตุนาดูนครับ ช่วงวันที่ 17 กุมภานะครับ ถึง 25 กุมภาครับ วันที่ 24 เป็นวันมาฆบูชานะครับนี่ตอนนี้กำลังเตรียมของ กำลังเตรียมเป็น ที่ขายของนะครับ เบิ่งครับผม กลางเตรียมสถานที่เพื่อจะ เป็น center ครับนะครับจับจอง เพื่อจะขายของกันนะครับ ตอนนี้ทีมงานของเขากะ มาลงจอจัดฉายแก้บนนะครับแล้วก็พอดีซักผ้ามานํครับซักผ้าจอมาให้ใหม่มื้อนี้ ผู้ใดติดตามใน Facebook อยู่ก็สิเห็น ทีมงานเขากำลังซักผ้าจอ ซักได้แล้วก็บ่ได้เอา ฮอดผ้ามาห้อง นี่ครับพากันเอาผ้าจอขึ้นมาตากความได้บ่เนี่ย มันจะบ่เหลียงติฮะ เอามาพิงไว้ทางหลังสิ เอามัดไว้รถมาก่อไว้ แห้งเลยเก็บลงซะละ ใช้หนังแบบสองสั้นเต็มหมดเลยคือหรูหราแต่ว่า แสงทะลุแสงมันทะลุ ลงสองจอจอเดียวแต่ว่าลงสองผืนแปลกดีว่ะ ไอ้เบิ่งไงล่ะข้างหลังเป็นไง ครับทีมงานเขากำลังพากัน ตากผ้าจอครับ อ่ะคักว่าบ่ได้ พื้นนี้เป็นของ จอกลางกรุง พื้นข้างหน้าเป็นของ <laughs> มาตะละย่องพื้นนี่ คักจ้ะ ทีมงานดึงผ้าจอเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะได้ ลองเครื่องลองเสียงจักหน่อยนี่ โอ้ ครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆครับบรรยากาศช่วงแลงๆพาพี่น้องสุขุสุขคนเบิ่ง อู้ครับเห็นว่าฝนเห็นพระธาตุนาดูนบ่ครับเหมือนโอ้นทางฝน อันนี้เขาฉายอยู่ทางทิศตะวันตกครับพระบรมธาตุนาดูนครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับติดต่อมาทาง เพจนะครับ Facebook พรชัยภาพยนตร์ครับก็เลยได้เอาหนังมากางล่อท่านเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพจะมาช่วงประมาณ6 โมง ขอบคุณครับสุขุสุขคนครับที่เป็น เจ้าภาพครับติดต่อกับทางทีมงานครับบ่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชนะครับ งานฉลองต่างๆครับแล้วก็ติดต่อทางทีมงานพรชัยภาพยนตร์ครับแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นงานแก้บนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสุขุสุขคนครับ อย่าลืมครับช่วงนี้ครับเป็นการเป็นงานจากสิได้หนังกะติดต่อกันกับทางทีมงานของเฮาครับ หนังใหม่ๆครับบ่ว่าจะเป็น สัปเหร่อครับช่วงนี้ วันที่16กุมภาพันธ์ครับหนังมาถึงนะครับแล้วก็เริ่มรับงานกันเลย ครับยินดีน้อมรับรับใช้ครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ ผู้ใดยังไม่กดติดตามครับกดติดตามนะครับเพจทางเพจครับ Facebook พรชัยภาพยนตร์นะครับ หรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook นี้ก็ได้ครับติดตามกันเลยครับ ขอบคุณสุขุสุขคนครับเป็นกำลังแรงใจครับครับผมขอบคุณหลายๆครับติดตามกันในคลิปต่อไปครับ